อะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้โห เออผมก็ขออภัยด้วยนะสำหรับ
โหดนะครับ ฆ่าเพื่อ
เออช่วงเนี้ยเพราะว่าผม
เออ
เนี่ย เออผมเข้า Roblox ไม่ได้ อันนี้เป็นคลิปที่ผมทำไว้แล้วนะครับนี่
ซื้อชิ้นแล้วก็ลองบินกัน
เห็นไหม
ตอนที่เป็นสภาพผลไฟ
อันนี้คือผม
จะไม่ช่วยเพื่อน
คือผมอ่ะก็ไล่อ่านคอมเมนต์จากทุกคลิปของผมนะนะ
โอเคครับ
ซึ่ง ผมบอกได้นะว่า
ทางนี้ใช่ปะ
ผมไม่สามารถเข้า Roblox ได้และอีกอย่างหนึ่งถ้าผมได้โทรศัพท์อันใหม่เดี๋ยวผมจะต้อง
เกาะต้นไม้อยู่
ย้ายข้อมูลอีก
หาเกาะต้นไม้อยู่นะครับ
แต่ว่าผม
ตอนนี้ผมก็บินด้วย
ใครรู้วิธีทำให้เอ่อ Roblox หาย หายค้างก็บอกผมได้นะครับ อืม
นะครับ
อย่างหนึ่งผมไปแอบลงดันมาใน Blox Fruits นะครับ
ต้นไม้นะครับ
โอเค อันนี้ก็จะเป็นสั้นๆมากๆ